นี่ครับเพื่อนๆ ให้ดูตรงนี้ครับ ตัวที่ใช้ตั้งนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ น็อตเบอร์นี้ครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบสี่นะครับ คือ เราคลายน็อตสองตัวนี้นะครับ เพื่อตั้ง ถ้าขัน ตัวนอกนะครับ เบอร์สิบสี่เข้าก็คือออกน้อย ถ้าขันออกนะครับ คือระยะห่างตรงเนี้ย ถ้าขันออกก็คือลงมาก ถ้าขันเข้าลงน้อยนะครับ นี่แหละครับ คือวิธีการตั้งนะครับ ส่วนจะใครจะตั้งยังไงก็ ลองตั้งดูดูที่การลงน้อยลงมากนะครับ ปั๊มน่าจะไม่ค่อยดีแล้วครับ สังเกตจาก มีการเยิ้ม น่าจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า พอ จะเข้าใจนะครับ นี่ครับ คือถ้าเขาลงมาก ตอนนี้เขาลงมากครับ เดินเบาแล้วเขาเขาเขาไหลออกนะครับ เราก็ต้อง คลายน็อตสองตัวนี้ครับ อ่า ขันเข้าครับ อ่า เดี๋ยวผมผม ผมให้ดูเนาะ เอาออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมออกให้ดู เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่าเขาออก ในรอบเดินเบาเขา ออกเยอะแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ต้องพันไว้ครับ ไม่พันรถดับครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยเขาออกเยอะครับ รอบเดินเบา เดี๋ยวออก เดี๋ยวออก เห็นไหมครับ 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 เนี่ย รอบเดินเบาเขาออกเยอะนะครับ เราต้องตั้งเข้าไปนะครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ เขาโยกเนี่ย ถ้าเขาโยกได้เยอะ เขาก็ออกเยอะครับ ตั้งเข้าไปครับ เริ่มออกน้อยแล้วครับ อ่าออกน้อยแล้วครับ ออกแต่ออกน้อยนะครับ คือพอเราบิดคันเร่งเขาให้เขาออกเยอะๆนะครับ ก็ออกตามคันเร่งอ่ะเวลารถรอบสูง เนี่ยสมมุติว่าบิดคันเร่งแล้วครับ อ่าเขาออกเยอะนะครับ อ่าเห็นไหมครับ พอเราบิดคันเร่งปุ๊บ รถรอบสูงให้เขาออกเยอะๆครับ อ่าออกเยอะครับ ถ้ารอบเดินเบาให้เขาออกน้อยๆครับ ก็ให้ปรับแต่งอย่างนี้นะครับ เขาออกน้อยนะครับแต่ออกตลอดอยู่ก็คือเขาจะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลองอีกนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้เพื่อนๆจะตั้งออกแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมไม่มีคำแนะนำเพราะว่าผม ไม่ชำนาญการสักเท่าไหร่ ในเรื่องปริมาตรนะครับ ผมดูที่ควันเอานะครับ แต่ ผมจะเน้นว่า ถ้าบิดคันเร่งเขาต้องออกแค่นั้นแหละครับ เขาต้องออกเยอะครับเนี่ยบิดคันเร่งสมมุติบิดคันเร่งแล้ว อ่าเดี๋ยวผมสมมุติว่าบิดคันเร่งนะครับ อ่าเขาออกนะครับในรอบสูง เห็นไหมครับ เนี่ยในรอบสูงนะครับถ้าไม่บิดเขาควรที่จะออกน้อยๆนะครับไม่งั้นควันเยอะนะครับ แต่ไม่ออกเลยไม่ได้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่ออก ระวังรถน็อกครับ โอเคครับผมจะพอเท่านี้และอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะสามารถที่จะ ตั้งที่สายได้ครับ นี่ครับ ตั้งที่สายอย่างเงี้ยครับหมุนตรงเนี้ยครับ หมุนเร่งตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถที่จะหมุนเร่งตรงนี้ไม่ต้องมาตั้งคายตรงนี้ก็ได้ถ้าอยากให้ออกมากนะครับเนี่ย เราตั้งให้ออกน้อยไว้พอเราอยากให้ออกมาก ให้เพื่อนๆมาเร่งเอาตรงนี้นะครับหมุนเร่งเอาตรงนี้ พอจะเข้าใจนะครับโอเคครับคลิปนี้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ